ถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล สิบแปด ปีประเภทกนะครับ อยู่กับผมกฤษณะพยุงครับ และคุณสุภวุฒิสอนขวัญนะครับ รับหน้าที่บรรยายในเกมวันนี้ครับ
ครับสวัสดีคุณกฤษณะนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ
บรรยากาศแปลกใหม่ครับกับการถ่ายทอดสดฟุตบอลนักเรียนนะครับ
ครับ
รุ่นอายุ สิบแปด ปีประเภทกนะครับ
ปีนี้เนี่ย BG เราดึงแล้วก็ขยับปรับเปลี่ยนให้ให้ดูอินเตอร์มากขึ้น
อ่า
ให้น้องๆได้ดูวิธีการของฟุตบอลนักเรียนคือไปดูต่างประเทศแล้วดูญี่ปุ่นมา
อ่า
มันรู้สึกว่าแบบมันมันน่าจะไทยก็น่าจะทำได้
อ่ะ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เป็นทางฝั่ง Suankularb นะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับได้เขตลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับเปิดทิ้งยาวขึ้นมาเลยครับมาดูจังหวะนี้ครับไตร แบ็กซ้ายครับเปิดเข้ามาโรยๆออกมาชกแล้วไม่ดีนะแต่เซฟได้ซ้ำอีกทียังโดนเตะออกมาครับโอ้โหลูกนี้เกือบจะไม่ดีครับของทีทัศน์แต่ยังแก้ไขได้แล้ว
อุ้ย
Debsirin ยังบุกต่อม้วนหนีมาโอ้โหลุสกีครับโดนจิ้มออกหลังได้เตะมุมครับ
โอ้โห ดูจังหวะนี้ครับ ไตรเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วปัดได้ลูกนี้แต่บอลมันเคลียร์ไม่ขาดครับจังหวะยิงซัดเข้าไปของรุสกีก็ ทีทัศน์เองยังลุกขึ้นมาเซฟได้เนี่ยครับนี่ครับแล้วก็ช่วยเคลียร์ทิ้งออกไป
Suankularb ออกบอลมาขวาสุดมาแล้วครับเติมขึ้นมา เปิดเข้าไปในเขตโทษบอลตกพื้นเก็บเล่นได้ครับจังหวะนี้จักรชัยจักรชัยกลับตัวยิงโอ้ย
โอ้โห
super save เลยครับลูกนี้ต้องปัดครับเป็นจังหวะปัดของพีรัตน์ ประคองพันธ์นะครับ
ดูจังหวะนี้อีกทีหนึ่งครับ เปิดเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็หม่งเคลียร์ที่ออกมาปรากฏบอลมันมาเข้าทางครับ แล้วปั่นลูกนี้ครับจักรชัยโอ้โหพิพัฒน์ ต้องบินเซฟเลยครับลูกปั่นด้วยขวาเนี่ยครับถือว่าอ่านบอลให้อ่านทางบอลได้ดีนะครับแล้วก็บินเซฟได้สวยมากจริงๆกำลังจะเข้าสู่ช่วงสามสิบนาทีของเกมนะครับยังศูนย์ศูนย์คู่นี้
ครับ
ทิ้งมาสวยด้วยครับ
มาที่จังหวะนี้ครับสิทธาสิทธาสับขาแบบดิจิตอลหลอกไปสองทีเข้าเขตโทษสิทธาเปิดเข้ามาอู้ยังเซฟได้ครับลูกนี้สกัดไม่ขาดต้องเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ ยังได้ต่อ
เดี๋ยวดูจังหวะตรงนี้ก่อนครับ จังหวะสับขาหลอกของสิทธาครับจีเข้าหา สับสับสับนี่ครับแล้วก็คล้องไปเลยครับพริ้วจริงๆครับแล้วพยายามจะเปิดเรียดยัดเข้ามาแต่ว่า ยังติดเซฟของทีทัศน์แล้วก็ช่วยเคลียร์ทิ้งไว้ได้ครับเนี่ยครับ
นี่
สับสับสับแล้วก็ไปครับโอ้ skill นี้นี่ฝึกมาแน่นอนครับ
โอ้โห ฝึกแน่นอนครับอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยฝึกสับขาอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> เตะมุมจังหวะนี้ก่อนเปิดเข้าไป ตรงจุดโทษแล้วมงจังหวะนี้แหมแต่ยิงไม่ดีครับจจังหวะจะตวัดออกหลังไว้เองครับ
แล้วก็เป็น action สุดท้ายของเกมนี้เลยครับกับจังหวะยิงของปวริศนะครับซึ่งก็ออกหลังไปจบ สี่สิบห้า นาทีครับ Debsirin เสมอกับ Suankularb ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ทุ่มมาจังหวะนี้ครับ Debsirin ตัดได้ แล้ว Suankularb จะสวนครับมาที่โอเกี่ยวบอลลงได้ครับต้องม้วนมาเล่นธีรเทพให้ขึ้นมาแล้วเปิดจังหวะนี้โอ้ยิงเลยครับเสาแรกยังไม่เผลอครับทางด้านของพิพัฒน์ยังปัดเอาไว้ได้ พิพัฒน์เนี่ยชกจังหวะนี้แต่ยังไม่พ้นอันตรายครับ หยอดกลับเข้ามาแล้วได้โหม่งด้วยโอ้แต่จังหวะนี้ต้องปัดครับพิพัฒน์
โอ้โห
super save อีกครั้งหนึ่งครับครึ่งแรกก็เซฟไปแล้ว
โอ้แล้วคนเดิมเลยครับปุญญภพครับดูจังหวะเปิดลูกนี้อีกครั้งหนึ่งครับเปิดโค้งเข้ามาแล้วก็ขึ้นโขก กดไม่ลงครับบอลเนี่ยเกือบจะฮุกแต่ว่า พิพัฒน์นะครับ ปัดทิ้งออกไป มันย้อยๆครับเนี่ยครับเกือบจะคุกลงใต้คาน
ไปไม่ได้ครับเทพศิรินจะโต้บอลยังไม่แม่นครับแต่ยังได้อยู่ลุสกี้ลุสกี้เลี้ยงจี้เข้าขวาลุสกี้เอาหน่อยน้องยิงจังหวะนี้โอ้โหต้องเซฟครับโอ้
เอาแล้ว โอ้โห
ดีทั้งคนยิงดีทั้งคนเซฟครับลูกนี้
แหมทีทัศน์แกอ่านจังหวะแล้วก็บินไปเซฟไปได้ครับโอ้รุสกี้แกหาจังหวะยิงจนได้นะครับ
จะเล่นสูตรไหนครับทำสมาธิกันก่อน
โอ้โหมุมนี้
วิ่งมาครับตินวิ่งมาปั่นจังหวะนี้โอ้ยข้ามคานครับ
อุ้ย
ได้เสียวแล้วฝั่งเทพศิรินฮือเลยครับลูกนี้
ยิงช้อนใต้ลูกเกินไปหน่อยนะครับบอลก็เลยเหินข้ามคานออกไป
มาที่ไปเองทะลุขึ้นมาครับจังหวะนี้ซ้ายมี ซ้ายมีลุสกี้ลุสกี้เกี่ยวแล้วลุสกี้โยกเข้าซ้ายยิงโอ้
โอ้โห
วันนี้เขาน่าจะเป็นคนที่โอกาสเยอะสุดแล้วครับลุสกี้
อือหือนี่ครับ
อาจารย์ไม่รอแล้วครับเป่าจบเก้าสิบนาทีเลยครับ ทั้งสองทีมต้องมาวัดกันที่ ลูกโทษนะครับ
ลุยดิอาร์ตแห่งเทพศิรินทร์ครับ
หลุยดีอาร์ตครับทำสมาธิครับ ถ้าเห็นเราแซวน่าจะน่าจะเสียสมาธิเหมือนกันแต่ว่าวิ่งมายิงจังหวะนี้โอ้
โอ้โห
เกือบไม่ได้ครับยังยิงแรงพอที่จะเข้าครับลูกนี้
นี่ครับลุกี
วิ่งมา เดินดีกว่าแล้วยิงจังหวะนี้โอ้
โอ้โห
เลือกยิงเสาฝั่งขวามือครับเป็นนิติกรสอนพินิจนะครับยิงเข้าไปตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับ
นี่ครับโอ้โหโค้งสักหนึ่งทีครับ
วิ่งมาอ้าวเซฟได้อีกแล้วครับโอ้โห
เซฟได้อีกครับสองรอบครับ
นี่เดาถูกเลยครับสุดยอดเลยครับทีทัศน์
โอ้โห
ทำสมาธิวิ่งมายังไม่วิ่งครับ ซอยขาแล้วเลือกยิงโอ้เข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับ
โอ้โห
ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับสวนกุหลาบ วิ่งมาแล้วยิงโอ้เรียบร้อยครับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับปราดแสงสว่างที่ยิงเข้าไป
โอ้โห
วิ่งมายิงจังหวะนี้โอ้โหยิงดีมากครับนำอีกครั้งครับเป็นสามสอง
โอ้โห
วิ่งมายิงอ่าได้แล้วครับ
โอ้โห
พุ่งเข้าไปสวยงามมากนี่ครับขอฟังเสียงหน่อยครับ คนที่สี่ครับ วิ่งมายิงจังหวะนี้แล้วอู้ไม่เข้าครับโอ้ดราม่าจัดเลยครับลูกนี้
เอาละครับโอ้โห โอ้โห
จิรเมธครับโอ้โหยิงข้ามคานออกไป โค้ชโต่ยก็จริงจังครับวิ่งมายิงจังหวะนี้โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
นำอีกครั้งนึงครับณัฐภพชัยมงคลนะครับ
โอ้โหสายตา
โอ้โห ตึกเปี้ยตึกเปี้ย
โอ้โหแล้วมองบอลอย่างเดียวเลยครับ
ตึกเปี้ยวิ่งมายิงโอ้โห
โอ้โห
ตีเสมอครับสี่ประตูต่อสี่ เอาแล้วครับมาลุ้นจังหวะขึ้นนำประเทศซิริอีกครั้งครับวิ่งมาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ยิงเพื่อตีเสมอครับ
โอ้ย
สันพงษ์ สันพงษ์ยิงโอ้ยเฮ้ยฝั่งสวนกุหลาบเขายิงมุมนี้คมกริบเลยนะ
โอ้ย ครับ
แต่เขามีจุดโทษด้วยครับ
แล้วคนดูช่วงยิงอยู่โทษหกหนึ่งจุดหกหมื่นนะ
เยอะหมื่นหกเออศิลวิทย์ครับวิ่งมายิงด้วยซ้ายโอ้
โอ้โห
ยิงก็ไปหลอกครับหลอกหน้าขาเลยเหมือนกันเลยครับนี่ได้หนึ่งรอยยิ้ม
ครับ แล้วพงศกรไหมฮะ
ฝั่งนี้ครับสิบเจ็ดครับพงศกรโอ้
โอ้ย
ยเกือบครับโอ้โห ยิงเข้าไปครับพงศกรรัตนวิเชียรนี่แอคเหมือนกัน
อุ้ย
<laughs>
หน้าตามุ่งมั่น
มาครับอนุชาอนุโอ้โหแกเครียดมากอนุชาวิ่งมากดเปี้ยงโอ้
โอ้โห
ยมาดิมาดิ
นี่ นี่เดินสาย
มาเอ
นี่นี่นี่
อมาดิมาดิโอ้โห
แหมเดินแสดงว่าดูเอิญวัดใหญ่มา
เอ
อย่าซีเลงไงหนมอย่าซีเลงอ่า
อ เดี๋ยวซูลิงไอ้น้อง เอ อสุกุหลาบยิงเพื่อตีเสมอครับ
อุ้ย พุทธินันครับ
พุทธินันวิ่งมายิง
โอ้
โอ้
ย
เรียบร้อยครับเทพศิรินเก็บชัยชนะได้ครับลูกนี้ยิงออกไปครับพุทธินัน
โอ้
โอ
โห้
ชนะเหมือนได้แชมป์เลยตอนนี้
โอ้โหนี่คือแค่รอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็น
รอบนัดแรกด้วย
เป็นนัดแรกนะครับ
นัดแรกด้วยโอ้
โอ้เนี่ยครับ เราต้องเข้าไป ดึงเพื่อนขึ้นมาเลยครับโอ้โห
ผมบอกเลยว่าเรื่องทุกอย่างเลยครับวันนี้ เกมเกิมอะไรตึงหมดเลยครับหน้าเนื้อตึงทุกคนเป็นว่าจบการแข่งขันในเกมแรกนะครับเจ็ดประตูต่อหกนะครับเป็นเทพศิรินชนะไปครับ
ครับ